หน่วยงานดูแลคนไข้ผู้ป่วยหนักที่เรามีอยู่เนี่ยค่อนข้างจำกัดน้องพยาบาลถูกให้ไปช่วยในหลายที่มากน้องก็ยังมีความวิตกกังวลบางคนก็ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
ลึกๆเนี่ยล้าแล้ว พอขึ้นเวรกันเนี่ยเข้าไปใส่ชุดทีนึงเนี่ยหนักๆแต่พอถึงเวลาจริงๆทำงานอย่างเต็มที่ในหน้าที่ของเขาที่รับผิดชอบ พี่หนูไหวนะมาสอนหนูหนูทำได้เราก็มองว่า เฮ้ยเราก็สู้ไปด้วยกัน
เรามีเตียงที่พอจะรับสีแดงได้ ตอนนี้เรารับได้ประมาณ 5 เตียง ถือว่าวิกฤตครับ เพราะว่าผู้ป่วยเพิ่มขึ้นรายวัน ยังไงก็ตามคนไข้สีแดงเราต้องรับให้ครบ
ถ้าไม่ใช่ SCG Modular ที่นี่ขึ้นภายในระยะเวลานี้แน่ๆ อากาศในห้องเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปอยู่กับเชื้อโควิดมันถูกดึงออกไปเข้าไปแล้วมีความรู้สึกเราปลอดภัยมากกว่าห้องปกติ ถ้าเป็นคนไข้หนักเนี่ยเราจะต้องไปวัดความดันอย่างน้อยทุก 1-2 ชั่วโมง แต่ถ้ามีมอนิเตอร์ที่อยู่หน้าห้องจะลดความเสี่ยงการเข้าไปในห้องได้ เราสามารถที่จะส่งหุ่นยนต์ไปส่งของให้คนข้างในใช้ต่อช่วย save ในการที่จะเข้าไป contact กับคนไข้ถ้าไม่ใช่หุ่นยนต์ก็คือเป็นคนที่ต้องเข้าไป
ตอนนี้ก็เริ่มมีสายพันธุ์หลายสายพันธุ์ บางทีเป็นห้องรวมเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ บางคนติดมามันคนละสายพันธุ์กัน การมีห้องแยก ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดี
วิกฤตหลายเรื่องเนี่ยควบคุมไม่ได้ แต่ก็มีหลายเรื่องควบคุมได้ เป็นเรื่องการมองไปข้างหน้าไปศึกษาก่อน เพราะถ้าเกิดเราจะต้องทำขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง อะไรที่เราต้องไปหาคนอื่นมาช่วยนะครับ ICU Modular เนี่ยใช้องค์ความรู้และก็เทคโนโลยีของเราเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญก่อสร้างได้รวดเร็วทันเวลา และเรามาทำงานร่วมกับโรงพยาบาล แล้วก็มาศึกษาเพิ่มนะครับ มาเข้าใจการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาล เข้าใจการควบคุมเชื้อเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ
ทุกคนไม่เคยดูแลคนไข้โควิดเลยเจ้าหน้าที่ของพวกเราก็มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำเต็มกำลังก็ต้องฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยกันค่ะ